ทำเอาแฟนคลับใจฟูครับ ที่ก่อนหน้านี้มีภาพล่าสุดของพระเอกหนุ่มอ๋อม อรรคพันธ์ครับ ที่ดูแข็งแรงหน้าตาสดใสหลังจากพักรักษาตัวจากมะเร็งกล้ามเนื้อหัวใจเมื่อเดือนตุลาคม ปี หกห้า ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดใน ไอ จี อ๋อม อรรคพันธ์ Official Club นะฮะก็มีการโพสต์ข้อความชวนทุกคนที่รักอ๋อม มาร่วมอวยพรวันเกิดของพระเอกหนุ่มที่ใกล้จะถึงในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ และหนุ่มอ๋อมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคิดถึงทุกคนครับ งานนี้แฟนๆ ก็ปริมหัวใจสุดๆ ต่างคอมเมนต์กลับกันเพียบด้วยความคิดถึงหนุ่มอ๋อมไม่แพ้กัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ